สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักสิบบนสูตรเก่าแล้วก็หลักหน่วยบนสูตรเก่านะคะ สูตรที่1นะคะเป็นหลักสิบบนสูตรเก่านะคะ วิธีการคำนวณนะคะใช้ รางวัลที่1นะคะใช้หลักร้อยคูณ3แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัว ใช้หลักร้อยนะคะ6คูณ3นะคะได้18นะคะ บวก1หลักร้อย8บวก1นะคะได้9นะคะ9บวก1ได้10นะคะใช้0เลขที่ออกนะคะ5 9 3นะคะ เข้าที่9นะคะหลักสิบ ต่อมานะคะ5คูณ3นะคะได้15บวก4หลักร้อยนะคะ5บวก4ได้9 9บวก1นะคะ เป็น10ใช้0เลขที่ออกนะคะ5 0 4นะคะ เข้าที่0หลักสิบ ต่อมานะคะ5คูณ3นะคะได้15บวก4นะคะหลักร้อย5บวก4นะคะได้9 9บวก1นะคะ ได้10ใช้0นะคะเลขที่ออก5 0 3นะคะ เข้าที่0หลักสิบ งวดต่อมานะคะ5คูณ3นะคะได้15บวก7นะคะ หลักร้อย5บวก7นะคะเป็น12ใช้2 2บวก1ได้3นะคะเลขที่ออก3 3 6นะคะ เข้าที่3หลัก10ต่อมานะคะ3คูณ3นะคะได้9บวก4หลักร้อย9คูณ4นะคะเป็น13 3บวก1ได้4นะคะ เลขที่ออก0 4 1เข้าที่4นะคะ หลัก10ต่อมานะคะ0คูณ3ได้0บวก6หลักร้อย0บวก6นะคะได้6 6บวก1ได้7นะคะเลขที่ออก8 6 7นะคะ เข้าที่6หลัก10ต่อมานะคะ8คูณ3ได้24บวก6หลักร้อยนะคะ4บวก6เป็น10ใช้0 0บวก1ได้1นะคะเลขที่ออก6 0 6นะคะ เข้าที่0หลัก10ต่อมานะคะ6คูณ3ได้18นะคะบวก0หลักร้อย8บวก0นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9สูตรที่1นะคะ เป็นหลัก10บนนะคะได้8 9นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะเป็น หลักหน่วยบนสูตรเก่านะคะ วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่1ใช้หลักแสนนะคะหลัก10ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่1นะคะใช้หลักหน่วยคูณ2นะคะ 9หลักแสนนะคะบวก1หลักสิบบวก4คูณ2ได้8นะคะ บวก2คงที่นะคะ9บวก1เป็น10นะคะ บวก8เป็น18บวก2เป็น20นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1ได้1นะคะ1บวก1ได้2นะคะ เลขที่ออกนะคะ6 9 0นะคะ เข้าที่0หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ2หลักแสนบวก9หลักสิบบวก5คูณ2ได้10ใช้0นะคะบวกตามด้วย2คงที่9บวก2บวก9แล้วก็บวก2นะคะเป็น13 3บวก1ได้4นะคะ4บวก1ได้5เลขที่ออกนะคะ5 9 3นะคะ เข้าที่3หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ5หลักแสนบวก9หลักสิบบวก4คูณ2ได้8บวกตามด้วย2คงที่นะคะ5บวก9เป็น14บวก8เป็น22บวก2เป็น24นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นะคะ เลขที่ออก5 0 4นะคะ เข้าที่4หลักหน่วย ต่อมานะคะ5หลักแสน บวก0หลักสิบบวก8คูณ2ได้16บวกตามด้วย2คงที่นะคะ5บวก0บวก6เป็น11นะคะบวก2เป็น13นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5เลขที่ออกนะคะ5 0 3เข้าที่3นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ4หลักแสนบวก0หลักสิบบวก9คูณ2ได้18บวกตามด้วย2คงที่ 4บวก0บวก8นะคะ แล้วก็บวก2เป็น14เลขเด่นตัวแรกคือ4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6เลขที่ออกนะคะ3 3 6เข้าที่3ขออภัยค่ะเข้าที่6หลักหน่วย3หลักแสนนะคะบวก3หลักสิบบวก1คูณ2ได้2บวก2คงที่นะคะ3บวก3เป็น6บวก2บวก2นะคะเป็น10เลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2นะคะเลขที่ออก0 4 1นะคะ เข้าที่1หลักหน่วย4นะคะ หลักแสนบวก4หลักสิบบวก8คูณ2นะคะได้16บวกตามด้วย2คงที่4บวก4นะคะเป็น8บวก6เป็น14บวก2เป็น16เลขเด่นตัวแรกคือ6นะคะ6บวก1ได้7 7บวก1ได้8เลขที่ออก8 6 7นะคะ เข้าที่7หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะ0บวก6บวก4คูณ2นะคะได้8บวกตามด้วย2คงที่0บวก6บวก8นะคะแล้วก็บวก2เป็น16เลขเด่นตัวแรกคือ6นะคะ6บวก1ได้7 7บวก1ได้8เลขที่ออก6 0 6นะคะ เข้าที่6หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ1หลักแสนนะคะบวก0บวก3คูณ2นะคะได้6บวก ตามด้วย2คงที่นะคะ1บวก0บวก6บวก2นะคะได้9 9บวก1ได้10ใช้0 0บวก1ได้1หลักหน่วยนะคะได้901นะคะ สูตรแรกนะคะเป็นสูตรหลักสิบนะคะได้8 9นะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะได้9 0 1นะคะ ถ้าจับคู่นะคะก็จะเป็น8 9 8 0 8 1นะคะแล้วก็99 90 91นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ